สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ และตอนนี้สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณได้แล้ว สนับสนุนรายการนะ ผ่านเลขที่บัญชีเลยก็ เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ ก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ราศีธาตุดินนะ กลางก็เรียกว่าปลายธาตุเลยนะ ราศีปลายธาตุหูดาวเรียงตัวกันสวยดูสิ เห็นไหมเรียงกันปรึบเลยนะ อ่ะว่ากันทีละดวง ไฮไลท์ของเดือนพฤศจิกายนคือดาวพฤหัสย้ายครับ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมภพอริ อย่าเพิ่งตกใจนะคำว่าอริ อริก็คืออุปสรรค อริคือศัตรูใช่ไหม ไม่ชัดเจนนะว่าคำว่าอริคือศัตรู อรินะแปลว่าอุปสรรค แปลว่าการแข่งขันก็ได้ นะ การแข่งขันเนี่ยมันทำให้อะไร มันทำให้ความเกิดความเจริญก้าวหน้า เราแข่งขันเราถึงได้มา ถูกไหมครับ และดาวพฤหัสเป็นดาวดี เป็นดาวบุญกุศล เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุก็คือหลักทรัพย์ ปัตตนิก็คือคู่หุ้นส่วน นะ คู่ครอง หรือศัตรูก็ได้ เพราะมันเป็นอยู่ฝ่ายตรงข้ามไง อ่า ถ้าคำว่าศัตรูเนี่ย เราต้องมองไปที่ปัตตนิด้วยนะ ไม่ใช่มองที่อรินะครับ อ่ะ พฤหัสเป็นดาวดีนะ เป็นดาวดี เป็นดาวบุญกุศล เมื่อเข้าสู่ภพอริ หมายความว่าท่านต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ใช้สติปัญญาในการ เผชิญการแข่งขัน เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นการสอบแข่งขัน การชิงตำแหน่ง แบบนี้ดีนะครับ นะ แบบนี้ดีนะครับ เพราะว่าดาวดีเข้าเรือนอริ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนอริไปไหน ไปสู่พระ เห็นไหม ราหูไง เป็นดาวเจ้าเรือนราศีกุม พฤหัสเข้าเรือนราหู ราหูเข้าเรือนศุกร์ ศุกร์อยู่ไหน ศุกร์อยู่เรือนพฤหัส อ่า อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปริวัติเกษตร แลกบ้านกันสามเรือน นะ แลกบ้านกันสามเรือน เห็นไหม เห็นไหม ดาวเจ้าเรือนราศีธนูคือดาวพฤหัส เนี่ย พฤหัสอยู่นี่ ราศีกุมคือราหู ราหูอยู่นี่ นะ ราศีพฤษภคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็มาอยู่นี่ เขาแลกกันสามเรือน ฉะนั้นสามดวงนี้ก็ถือว่าเป็นเกษตรทั้งหมดอ่ะ แต่เป็นอนุเกษตร อ่า ไม่ได้เป็นอธิบดีก็เป็นรองอธิบดีนะ ถือว่าดี และดาวศุกร์ตรงนี้ก็เป็นดาวมหาจักร ศุกร์คือเจ้าเรือนการเงินครับ การเงินเป็นมหาจักรและที่สำคัญได้ณระอุดมเกณฑ์นะได้ณระอุดมเกณฑ์ณระคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภา นะครับถือว่าได้ตำแหน่งที่ดี นะครับดาวการเงินได้อุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก นะอุดมแปลว่ามาก แล้วก็ได้มหาจักรอีกฟักตัวให้เป็นใหญ่อีกน่าถือว่าการเงินดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะดาวอังคารมาอยู่ในเรือนการเงินอยู่ถูกธาตุธาตุลมดาวธาตุลมเข้าราศีธาตุลมนะ ดาวพุธคือดาวประจำตัวครับจะย้ายวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับย้ายวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก็ ย้ายพร้อมดาวอาทิตย์ ตนุสหัชชะเนี่ยเริ่มเดินทางแล้วเห็นไหมมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับขยายเข้าสังคมได้รู้จักคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆดาวพฤหัสเข้าเรือนอริก็เนี่ยแหละมีการแข่งขันดีไม่ดีถ้าเกิดใครกำลังกำลังหางานสอบแข่งขันเข้างานเข้ารับราชการมีโอกาสดีทีเดียวครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ดาวพุธอยู่ภพที่สามนี่ก็ได้ณระอุดมเกณฑ์เช่นกันณระคือโสโลใช่ไหมวุโธวุโธก็พุธ ชีโวสุโกเล่าสหัชชะ สหัชชะตนุพันธุเคราเนี่ยใช่ไหมสหัชชะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีครับ นะไม่ต้องตกใจกลัวไม่ต้องตกใจอะไรไปนะครับถือว่าใช้ได้ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม อ่าโทษทีราศีกันนะราศีกันนะดาวพฤหัสเข้าราศีกุมเลย ดูผิดเป็นนิดนึงอ่ะถือว่าโอเคชาวลัคนาราศีกันดวงดีนะครับดาวเรียงตัวกันสวยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับและเขาแลกเรือนเกษตรกันสามเรือนทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับมันเกิดคลาด อาทิตย์เล็งราหูอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับจะเกิดสุริยุปราคาในเดือนพฤศจิกายนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับเนี่ย เล็งราหูเพราะอะไรเพราะพระจันทร์เนี่ยวันที่หนึ่งใช่ไหมพระจันทร์อยู่ที่กุมลักเลยนะวันที่หนึ่งพฤศจิกายน แล้วเดินมาเนี่ยเดิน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 มาจนถึงเนี่ยเดินมาจนถึง ราหูปั๊บเนี่ยจะเกิดสุริยุปราคาขึ้นแต่มองไม่เห็นในประเทศไทยนะโดยหลักการทางดาราศาสตร์นะครับแต่มันก็เกิดคลาดขึ้นในดวงชะตาครับ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการเดินทาง สังคมเพื่อนฝูงนะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนิดนึงแต่ว่า เ, เกิดคลาดเนี่ย มันจะ เสียหายในดวงชะตามากไหมไม่นะ คือคลาดราหูเนี่ยมันจะทำให้ตกใจ นะครับมันจะทำให้ตกใจ แต่ถ้าเรามีสติเห็นไหมดาวพฤหัสเข้าเรือนอริเนี่ยใช้ ปัญญาความรู้แก้ปัญหาไปเนี่ยจะถือว่าโอเค เข้าทาง นะครับ คือไม่ได้ทำให้ชีวิตล้มเหลวหรือเสียหายอะไรแต่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ accident ที่มันทำให้เราตื่นตระหนก ราหูจะเป็นลักษณะนี้นะครับเวลาเกิดคลาดราหูจะเป็นลักษณะนี้นะฉะนั้น ใจเย็นๆมีเหตุการณ์อะไรมาให้ตัดสินใจใช้สติปัญญา แก้ไขให้ดี แค่นั้นเองครับจะผ่านไปได้นะครับไม่ต้องถึงขั้นไปทำพิธีบวงสรวงสวดอะไรวุ่นวายนะครับมีสติแก้ไขใช้ปัญญานะ รักษาตัวรักษาตนแค่นี้เองครับ นะส่วนใครที่มีเรื่องความเชื่อ ที่จะโอเคสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญทำกุศลแก้เคล็ดแก้ดวง อันนั้นไม่ว่ากันเต็มที่ได้นะครับแต่ถึงขั้นแบบโอ้โหต้องไปนู่นไปนี่ไป คือเอาเวลาไปทำงานดีกว่านะเอาเวลาไปทำงานเอาเวลาไปตั้งใจ นะเวลาที่เนี่ยช่วงนี้แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนานา ดีครับนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คือการเงินดีสุดการเงินดีนะการงานก็ไม่เสียหายใช่ไหมเพราะดาวการงานก็คือดาวพุธนั่นแหละ ดาวพุธก็มาเป็นอุดมเกณฑ์นะนั่นละอย่างนี้ถือว่าสวยงามนะไม่ต้องกลัวเลยครับสำหรับชาวลัคนาราศี กันย์นะครับในเดือนพฤศจิกายนนะทิศทางดูดีครับการเงินเยี่ยมนะครับอ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามเดี๋ยวจะอัปเดตรายละเอียดใน ดวงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าก็จะมีโชคลาภของวันที่หนึ่งและสิบหกเข้ามาเติมด้วยยังไงก็ติดตามกันได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ